เชื่อผมผมไม่อยากให้คุณเสียเวลานะผมไม่อยากให้คุณต้องมาแบบเทรดกระจอกกระแจกกระจอกกระแจกเดี๋ยวก็แพ้แค่เดี๋ยวก็กำไรเดี๋ยวก็ขาดทุนมันไม่ใช่แล้วนะครับคุณต้องตัดสินใจสำเร็จเลยในปีนี้ฉันประสบความสำเร็จในการเทรดภายในปีนี้เลยถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณตัดสินใจคุณจะเลิกอองแองคุณต้องเลิกอองแองกับตัวเองก่อนแบบเออจะฝึกดีไม่ฝึกดีใช้ชีวิตอย่างนั้น อย่างนั้นมันไม่มีทางสำเร็จหรอกฮะ อยากสำเร็จมันต้องแบบแบบนี้มันต้องมันอย่างเงี้ยต้องฝึกผมชอบคำนี้มากนะเวลามีอาจารย์ผมบอกกับผมอย่างนี้ว่าอย่าเอาเวลาไปแลกกับเวลามันกำลังจะสื่อสารอะไรนะครับอย่าเอาเวลาไปแลกกับเวลา ประโยคนี้ผมได้ยิน และมันเข้าไปถึงจิตของผมช่วงที่ผมอยู่ประมาณมสามเล่าให้ฟังช่วงที่ผมอยู่มสามครับตอนนั้นผมกำลังติวเป็นนักเรียนเตรียมทหาร อาจารย์ของผมนะครับชื่อครูวันนะครับอยู่นครสวรรค์เนาะเขาเป็นคนที่เก่งมากในเรื่องการติวนักเรียนให้สอบติดเตรียมทหารนักเรียนที่ไปเรียนกับเขาไม่ใช่คนเก่ง จะเป็นคนที่สังคมไม่ค่อยเอา <laughs> เออส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้นเหมือนกับเหมือนพ่อแม่ส่งมาให้มาดัดนิสัยให้มาอยู่กับครูคนเนี้ย แต่ผมไม่ใช่แบบนั้นนะพ่อไม่ได้ส่งผมไปดัดนิสัยที่นั่นนะครับแต่ว่าเขาส่งผมไปเพราะว่าเขามีชื่อเสียงในการติวให้คนที่ไม่เก่งอะไรเลยอะสอบติดสี่เหล่าและติดอันดับหนึ่งอันดับต้นๆของสี่เหล่าทั้งนั้นผมก็ไปเรียนนะครับ แล้วมันจะมีแต่แบบเขาภาษาเสียงในฟิล์มเลยนะมีแต่เด็ก ใช่ป่ะประมาณนั้นแบบกินเหล้าสูบบุหรี่แล้วก็เรียนบ้างไม่เรียนบ้างนะครับ ไม่ตั้งใจเรียนเท่าไหร่ ครูเขาก็เลยพูดคำนี้ออกมาว่า มึงอย่าเอาเวลาไปแลกกับเวลาโอ้ครูเขาครูว่ามันเป็นผู้หญิงนะแต่เขาชอบพูดมึงกูแบบภาษาแบบ ให้มันให้มันเหมือนกับว่าคุยกับวัยรุ่นเฮี้ยวเฮี้ยววัยรุ่นที่ทำตัวไม่ค่อยดีให้มันแบบ แมทช์กันอะไรเงี้ยเออไม่งั้นเดี๋ยวครูเขาจะคุมไม่อยู่ เขาก็บอกมึงอย่าเอาเวลาไปแลกกับเวลามึงรู้ไหมถ้ามึงตั้งใจ สอบให้ติดภายในปีนี้มึงจะไปเที่ยวกี่รอบก็ได้ช่วงนั้นผมจำได้นะมันเป็นช่วงที่จะเป็นวันลอยกระทงใช่ไหมแล้วไอ้พวกเนี้ยมันมันจะไม่ตั้งใจเรียนละ ไอ้พวกเนี้ยมันก็จะกูจะไปเที่ยวลอยกระทงกูจะไปเที่ยวไปหาสาวไปอู้นู่นนี่นั่นครูวันก็บอกเลยเนี่ยนะพวกมึงถ้าเกิดมึงหนีเรียนไปเที่ยวลอยกระทงไปหาสาวมัวไปเนี่ยมึงสอบไม่ติดนะแล้วมึงก็จะมาเจอกูอีกปีนึงนะพวกมึงอย่าเอาเวลาไปแลกกับเวลามันไม่คุ้ม มึงคิดดูถ้าปีนี้มึงตั้งใจแล้วมึงสอบติด มึงจะมีเมียกี่คนก็ได้เขาพูดอย่างงี้มึงจะไปหาสาวกี่คนก็ได้ มึงจะไปเที่ยวมึงจะไปเล่นเกมทั้งวันทั้งคืนก็เรื่องของมึง แต่ถ้ามึงสอบไม่ติดมึงเจอกูอีกกี่ปี <laughs> แล้วมันก็จะวนอย่างเงี้ยมึงก็จะไม่ติดไปเรื่อยๆ ดังนั้นแน่นอนทุกคนมีเวลาเท่ากัน แต่เวลาของคุณตอนเนี้ยมันอาจจะหมายถึงเวลาที่เปลี่ยนชีวิตของคุณเลยก็ได้ ถ้ามันไม่ใช่ช่วงเนี้ยมันอาจจะไม่มันอาจจะไม่ใช่ช่วงของคุณอีกต่อไปแล้วนะ อะไรที่คุณเต็มที่ได้คุณเต็มที่อะไรที่คุณทำได้คุณทำ ย้ำอย่าเอาเวลาไปแลกกับเวลาครับทุกคนอ่ะใครเข้าใจพิมพ์บอกหน่อยว่าเข้าใจ มันต้องทำแล้วอ่ะ คุณจะตะตอนย้อนมันไม่ได้แล้วอ่ะพอผมเข้าใจปุ๊บคุณรู้ป่ะสิ่งที่เกิดขึ้นกับผมคือ ผมแลกทุกสิ่งในชีวิตเลยผมแลกเลยเพื่อนชวนไปเที่ยวผมไม่ไปผมนั่งทำข้อสอบ ช่วงพักกลางวันเพื่อนๆกินข้าวเมาท์มอยผมแม่งไปนั่งซื้อเบอร์เกอร์มากินคนเดียว กินปักและอีกมือผมก็คิดเลขทำข้อสอบทำข้อสอบ หัวผมมีแต่เรื่องทำข้อสอบทำข้อสอบทำข้อสอบ ผ่านไปครับปีหนึ่งผมสอบติดสี่เหล่าเลยและมันเป็นอะไรที่คุ้มค่ามาก ต่อให้ผมจะไม่ได้เรียนต่อเนาะผมสอบติดสี่เหล่านะครับเป็นนักเรียนเตรียมทหารเรียบร้อยแล้วผมเข้าไปเรียนหนึ่งเดือนแล้วผมก็ป่วยเป็น เอส แอล อี ครับผมเลยลาออก แต่ไม่ได้เสียดาย มันทำให้ผมอ่ะมันเป็นประสบการณ์ที่สุดยอดของผมมากนะครับมันทำให้ผมเห็นตัวเองว่าผมอ่ะโคตรจะศักยภาพเลยถ้าเกิดผมโฟกัส ผมโฟกัสอะไรนะสิ่งนั้นมันเกิดสิ่งนั้นมันเกิดสิ่งนั้นมันเกิด โฟกัสอย่างเดียวอ่ะ เกิดหมด แต่ปัญหานะครับที่ถ้าเราไม่โฟกัสมันไม่เกิดพลังมันไม่ไปคุณก็เช่นเดียวกันถ้าเกิดคุณโฟกัสผมเชื่อว่าคุณทำได้ทุกคนมีศักยภาพหมดแต่แค่คุณยังไม่เค้นมันออกมาคุณยังไม่เอาจริงอ่ะเข้าใจป่ะเข้าใจไหมคุณยังไม่เอาจริงกับมันคุณเหมือนจะเอาแต่คุณยังแบบคุณยังไม่แบบกูจะเอาแล้วมันต้องได้คุณยังไม่เป็น feel นั้นน่ะ เออมันต้องได้มันมันต้องเอาอ่ะ ใช่ป่ะคุณต้องกล้าแลก แลกเลยช่วงเวลาเนี่ยคุณแลก แลก และเห็นความคุ้มค่าที่มันอยู่ข้างหน้าครับว่าอะไรคุณจะได้อะไรกลับมา ผมเห็นภาพวันนั้นผมเห็นภาพว่าผมเห็นแบบ ผมแต่งตัวเป็นนักเรียนเตรียมทหารเท่พ่อแม่ภูมิใจมีแรงบันดาลใจมากหลับตานึกภาพแล้วน้ำตาไหล และมันก็ทุกอย่างมันตัดออกไปหมดแล้วผมจะโฟกัสอย่างเดียว ตอนนี้เช่นเดียวกันเอา feeling นั้นขึ้นมา เห็นภาพตัวเองประสบความสำเร็จในการเทรดครอบครัวคุณสุขสบายพ่อแม่คุณภาคภูมิใจลูกคุณโชคดีที่มีคุณเป็นพ่อแม่ เห็นภาพนั้นขึ้นมาครับ ชึบเข้ามา ไม่มีทางให้คุณถอยแล้ว ถ้าถอยก็ทำไม่ได้ถอยก็ไปทำอย่างอื่นโอเค ถอยได้แต่ไปทำอย่างอื่นนะมันไม่มีทางสำเร็จหรอกถ้าไม่โฟกัส ลุย ทุกคนพิมพ์มาว่าลุย ไหนใครฟังเรื่องนี้แล้วได้แรงบันดาลใจบ้างฮะลุย อะไรไม่สำคัญตัดทิ้งซะ มันอาจจะสำคัญเหมือนกันหมดเนาะแต่อะไรสำคัญที่สุดตอนนี้บอกตัวเองซะ อะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดตอนนี้ตอนนี้ผมดูข่าวนะ แล้วเขาก็บอกว่าเศรษฐกิจแม่งมันมันไม่โอเคแล้วนะทุกคน ร้านค้าขายของขายฝืดมาก แต่มันมีสิ่งหนึ่งที่ทำให้คุณหาเงินได้คือการเทรดนะเว้ย เทรดคุณไม่ต้องไปขายของกับใครนะครับ คุณเทรดได้คุณอยู่บ้านเทรดมีความสุข happy ไม่ใช่เทรดแล้วน่าเครียดโอเคเทรดมีความสุข happy ได้ตังค์อยู่สบาย ดูแล้วกันปีนี้ปีหน้าอะไรจะเกิดขึ้น แต่เทรดมันเทรดได้ยังไงตลาดทองคำมันอยู่ตลอด โอเค ตลาดทองคำมันอยู่ตลอดฮะอยู่ที่เราอะทำได้ยังโอเคลุยเออวันนี้มันนะมาแล้วไฟมาแล้วไฟมาแล้ว inner มาแล้วเว้ย
หนึ่งล้านดอลลาร์ต้องเป็นข องเรา ความฝันที่จริงด้วยหัวใจที่เฝ้ารอ ทุกไม้ที่เทนะ ทุกการตัดสินใจ สร้างอนาคตด้วยมือและใจ